ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องพันบ้านนา มื้อนี้ผมว่าสิพาพี่น้องไปเลาะหาเห็ดเบิ่งสิหมานบ่ครับไปครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นเห็ดระโงกดอกหนึ่งครับ นี่นี่นี่คือสิหมานอยู่ครับมื้อนี้นี่ครับ เดี๋ยวยายไม้กำลังเก็บโอ้ดอกยางงามเลยมาเด้อมันหมานเด้อ
คือว่ามีไข่มันมันมัน
หมานหมานอ่ะนี่ครับใส่คู่ครับ
ได้ดอกหนึ่งได้เห็ดเขาไข่นั่นไง
อือฮึ
หาบางมือนึง
นี่ครับ โอ้ยายไม้หมานเนาะมื้อนี้ก็ท่าก็ท่าก็ท่าคืออยู่คืออยู่ได้อยู่ครับเห็ดระโงกครับไปไปหาต่อนี่ครับได้อยู่แล้วพี่น้องนี่เห็ดเผิ่งขมครับครับพี่น้องอู้พอแล้วครับหมู่หนึ่งยางงามเลยนี่เห็ดระโงกเหลืองครับเก็บบาดนี่อ่ะใช่ยายไม่เก็บเลยครับบาดนี่
ไอ้หลุมหนึ่ง มันมันมัน
อืมเออหมานแล้วบาดนี้
หมูหนึ่งหน่อยๆ
อืมผสมกันไปนี่ครับโอ้งามกำลังจูมกำลังแสบเลยนี่
อืม
อืม
กำลังโผล่ขึ้น
อืมกำลังโผล่นี่ครับเห็นอีกแล้วครับดอกหนึ่งโอ้ดอกนี้งามเลยเห็ดเผิงนี่ครับอ๋อหาอีกเบิ่งบ่เห็นไปนอเห็ดนอป่าหกปุดเสียงนกนกเหลืองวะนกพลดก ห้องม่วนวะ นี่ครับออกมาจากป่าหาเห็ดเผิ่งขมแล้วบัดนี้ เออ หาเห็ดละโงกอะได้แน่อยู่ พออีกสองหมู่วะ นี่ครับออกมาหาเห็ดเผิ่งขมแล้วบัดนี้ นี่ครับ มีแน่อยู่เด้อล่ะ นี่ครับ นี่ล่ะ สามดอก นะครับ เด็ดขาพร้อม หาอีกก่อน โอ้นี่พกออกอีกแล้วครับโอ้ดอกยังงามเลยดอกนี่ นี่แหละครับ ที่เฮ็ดหาได้มือนี่ครับนี่
มีแต่ไข่นำ
อืมเห็ดเขาไข่เห็ด
เห็ดเขาไข่
เห็ด
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกน้ำ
เผิ่งขม
ครับมื้อนี้ก็สิจบซ้ำนี้เด้อครับก็ฝากช่องพัดบ้านนาด้วยครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย